อู้ นี่นะ วันนี้ค่าคอมไลฟ์ได้ยอดขายด้วย มาแล้ว ไปหาอะไรแพงๆ กิน ไปหาอะไรอร่อยอร่อยแพงๆ เลิศๆ กิน ของแพงๆ หายาก กว่าจะได้มา เป็นอะไรที่ฉันซื้อแพงมาก ฉันไม่เคยซื้อราคานี้จักเทื่อในชีวิตฉันเลย ฉันขังมันไว้ 2 มื้อนะคะ <laughs> ฉันขังมันไว้ตั้ง 2 วันเด้อ โอ้ย พุ้นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่ ตัวใหญ่คือหยังนี่พุ้นน่ะ โตบักใหญ่แหม กระป๋อละ 20 บาท ฉันก็ต้องขยี้มันออกก่อน แล้วก็เอาแปรงขัดมัน แล้วก็ค่อยจะไปลวกนะ ฉันหาแปรงก่อน หาแปรงก่อน เดี๋ยวฉันเอาแปรงก่อน ว้าย แปรงแหม แปรงแหม โอ้ย แปรงนี่ก็เป็นตาอีโตนแท้ ตาย บัดทีนี้ฉันสิพาพวกเธอไปกินช็อต หอยช็อต ช็อตหอย หอยช็อต รับรองแซ่บแน่นอน ไป นี่ ฉันต้องขัดแบบนี้ให้มันขาวสะอาดนะ เพราะว่าฉันจะกินมันแบบ ให้มันลำๆ มา ป๊าด ฉันขังมันไว้สองหน่วย น้ำลายฉันแตก มันเป็นของเลิศรสสำหรับฉันเลยเด้อนี่ ของแพงสำหรับฉันเลยเด้อ มันก็มีโปรตีนเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นโปรตีนที่ไม่มีไขมันแทรกด้วย ต้องขัดทีละโตพุ้นเด้พี่น้องเอ้ย ส่วนสิได้กินนี่ โอ้ เอาไป กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ ไปถ่าเบิ่งตอนแล้วเด้อ โอเคบ่ เรียบร้อย เรียบร้อย สะอาดหมดจด ไว้ใจ เรื่องล้างหอยไว้ใจข้อย เรื่องล้างหอยไว้ใจข้อย บ่มีกลิ่นแน่นอน หอยสะอาด หอยสะอาด
ไม่ได้กินได้ไง หนูยังได้กิน อะไรแม่ หนูยัง
บ่ได้กินดอก หาเว้าหาว่า เพีย ขอเด็ดดากออกก่อนนะคะ ขอเด็ดหอยออกก่อน
ป้าเป็นคนล้างไม่ใช่เหรอ
แม่นั่งขัดอยู่ว่าซั่น
เดี๋ยวหนูดมกลิ่น
หอยผู้ดี
ทำไมตอนนั้น
หอยคนรวยพุ่นน่ะ แม่บอกออกมาพี่น้อง เนี่ย มันกินได้หมดเลยเด้อ
แล้วไอ้ตรงหัวสุดด้านสุดอะหนูกินมันแล้วมันโคตรแข็ง
มันตรงใดแข็งตรงนี้ เดี๋ยวแม่สิกินให้เบิ่ง อุ้ย นี่ โอ้ย หัวมันก็แข็งจั่งซั่นละลูก มันเป็นเนื้อหัวแม่นแหม
โจโจ
ทางหอยโจ๊ะโจ๊ะ
แม่หนูตักตรงด้านล่างไม่ได้
นี่เดี๋ยว อุ้ยแซ่บแซ่บ
อืมอร่อย
นั่นเห็นบ่แม่ก็หันว่านตัว อาหารนี่ครัวสิได้มานี่เขาเจ้าสดสิไปงมได้เด้เนี่ย แล้วให้ชาวบ้านไปงมมาให้เลยเนี่ย จากแม่น้ำ ที่พรานกระต่ายนะกำแพงเพชร
เผ็ด
เอ๊ะ เจอของดีหนีซ้ำช่อยสวยเลย
เออ
ทำซ่อนสวย
เผ็ด
และ
นี่แหละค่าความเราออกเราได้กินของแพง
อืม
อร่อยอร่อย
ตากล้องกินไหม
กินเลย
ค่าความติ๊กตอกออกได้กินของแพง
เผ็ดไหมเนี่ยดูนะ
คนเมืองคนเหนือเขาถือเอาเงินมาบาทนึง
ใช่ค่ะเดี๋ยวก่อน ต้องซื้อหอยกิน
เขาบอกว่าเวลากินหอยอ่ะต้องซื้อกินกินเป็ดตัวใช่ก่อ
ค่ะ
กินเป็ดกับกินหอยอ่ะต้องซื้อกินเพราะว่า มันจะผิดใจกันเมื่อกับของลำเนาะ หรือว่าจะได้
อันนี้
อ๋อ
โอ้ยพี่โยว่ะ
อืม
มันตัวใหญ่อย่างนี้ลูก
อะไรอยู่ข้างในตัว
ลูกมัน
ลูกมัน
แม่สัพเพสัตตาเรียบร้อยแล้ว เรื่องจริง ตอนที่แม่ลวกแม่สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
โอ้แล้วมันทะลักออกมาอย่างนี้เลยเหรอ
เรียบร้อย
เอาไว้นี่ไว้นี่ เดี๋ยวพี่โยกิน
ลูกมันคงจะเจ็บปวดมากเลยนะ
โอ้ย
อ้าวไม่นายทิ้งของสวยทำไม
เอา
ไม่เป็นไรลูกแม่สวดมนต์ละ
อ่ะอันไหนโค้งสวยเอามาให้แม่กิน
มันเป็นวัฏจักรค่ะลูกมันเป็นวัฏจักรของอาหาร
เอานี่แคะก็ได้
ห่วงโซ่อาหารลูกเข้าใจไหม
มันคืออาหารของเราค่ะ
เออ
อาหารของเราห่วงโซ่อาหารแต่เราก็
ถ้าเราไม่กินเขาเราก็จะไม่มีชีวิตอยู่ต่อค่ะ
เราจะไม่มีชีวิตอยู่ต่อค่ะแต่เรา
แม่ไม่กินอย่างอื่นได้
เราจะส่งสารทุกอย่างไม่ได้นะ
อันนี้เราส่งเขาไปสู่สุคติแล้วเขาก็จะไปเกิดเป็นสัตว์ใหญ่กว่านี้เพราะว่าเขาให้ เขามอบตัวเขาเป็นอาหารของเราเพื่อให้เราอยู่ต่อเขามีบุญเขามีกุศลเขาจะได้ไปเกิดเป็นสัตว์ใหญ่กว่านี้
หรือเขาอาจจะได้เกิดเป็นช้างก็ได้นะ
ก็สัตว์ใหญ่ถูกแล้วค่ะ
โอ้ย มันโว้ย
แต่เราต้องกินเพื่อ ประทังชีวิตหรือเพื่อ เป็นอาหารไม่ได้ฆ่าเพื่อแบบความ
สะใจ
สะใจหรือความ
อันนี้แม่กินได้
แขน
แค้นอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นจะคือการเป็นบาป
ไหม
อันนี้เขาได้บุญเดี๋ยวหอยทุกตัวนี้ได้บุญหมดเลย เราก็ต้องไปทำบุญให้กับเขาในวันข้างหน้า
อ้าวตัวที่ยังไม่ได้โดนกินนะ
วันนี้เราอิ่มท้องก่อน ไป อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย200 บาท200
แค่นี้นะ200
คือมันตัวใหญ่
ตัวละ5 บาท
มันตัวใหญ่พอมันตัวใหญ่แล้ว มันตัวใหญ่จริงๆแล้วมันกำลังไข่อยู่ แล้ว มันไม่ใช่เลี้ยงมันเป็นมาจากแม่น้ำ อย่างที่ปาล์มบอกอะปาล์มไปขาดออกกลิ่นแม่น้ำยังออกเลย
แม่นะ
อร่อยมากเดี๋ยววันนี้ให้แอดมินกินก่อน โอเค say goodbye แล้วเร็วสวัสดีค่ะ
บายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย